ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทครับขอไปรอดในกลุ่มเลยครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ลองได้ซอยกันลองเด้อค่ะเด้อ
ลูกคอยหลงสน ดนตรีมันคือกันพี่น้องขอโทษขออภัย ว่าอีหลาคอยหลงสน
หัวใจลูกหลอกบ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด บ้าสิบ้าแล้วสิเป็นผู้สาวเขานา บ่ได้ ดอกใจบ่ ได้
น่ารักมากเลยครับเหมือนเดิมนะครับเออเบิ่งอยู่ยูทูบของสาวน้อยแล้วกันสำนักข่าวหลายๆนักข่าวนะครับพี่น้องโปรดติดตามกันแล้วกันน่ารักมากมายพี่น้องของเพื่อนน้ำยืนเนาะ
โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
อ่อนซ้อนอย่างไรเบอร์
คอยเบิ่งเอ็มวีแหม่เก่งเรียกเขาตายอ่อนซ้อนไม่ยังหน่อยหนังจำแก้วข้าวต้มไข่ถวยเขาอยู่คือเขา นี่วันผู้นั้นแสดงว่าอยู่ในจอนี่
ครับ
นี่วันพระเยโจ
ผมเอ็มวี่
เมื่อเบิ่งเอ็ม
เอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอบอุ่นดี
เออผมบุญอยู่
นะครับแล้วก็ฝากนะเด้อฝากที่สองเพลงเพลงลูกไปเพลงพอมันเด็กเลย เพลงพอมัน
พูดทางทางคนหอบเอาความฝัน ไปไปน้ำมัน
เอา หอบพันมาหลังบ้านนั่นแต่แม่ของข่อยจะเฮ็ดคือกัน
เฮ็ดแบบไหน
เพลงพอมันน่ะจบแบบพอ
เทแบบโอเควันที่ยี่สิบเจ็ดเก้าโมงเช้าฝากพี่น้องขอบคุณและแชร์เลยครับเด้อวันที่ยี่สิบเจ็ดมาประพันธ์โดยพี่เพชรสหรัฐ
เฮ็ดนาล่าบ่หรอวะน่ะ
บอกไปเจ้าแช่เพลงหลวงเนี่ย